จ้ะ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ
ค่ะแมงดาก็หมด
ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดินประจวบนะฮะ อยู่ที่ร้านส้มตำเจ๊เล็กยำสามครกประจวบนะครับนี่ครับโอ้โหพอมาถึงแล้วของก็จะหมดตู้อยู่แล้วนะครับ วันนี้ขายดีมากเป็นถนนคนเดินนะฮะนี่ครับสวัสดีครับเจ๊เล็กสวัสดีครับ
ค่ะ จ้ะ สวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีครับนี่ฮะ
แหมมาไม่มีปีมีขู่นะ
มาไม่ปีไม่คุยนะ ผ่านมาก็มาถ่ายเลยนะฮะนี่ครับอู้นี่นี่หอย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 
จ้ะ ค่ะ เนี่ยหนูเพิ่งออกไปขยับของเองคุณโจ
ประทานโทษ หอย อันนี้เป็นหอยนิวซีแลนด์หรือหอยบ้านเรา
นิวซีแลนด์
อ๋อเหรอ
นิวซีแลนด์ค่ะ
นิวซีแลนด์นะฮะ นี่ครับ
อ่าน้อยนา
แหมหอยเบ้อเร่อเลยนะครับ
จ้ะ
ร้านส้มตำเจ๊เล็กนะฮะ
ค่ะ
นี่เมนู
อันนี้คุณลูกค้าสั่งว่าเอาอะไรก็ได้ไปแก้มไปกับเป็นกับแก้ม
โอ้โฮเอาอะไรกันได้นะครับ
จ้ะค่ะเนี่ยเดี๋ยวหนูจะขยับลงตู้อยู่
อ๋อ
ไม่หนูเพิ่ง
แมงดาแมงดาก็หมดใช่ไหม
ไม่มีหมดเลยค่ะ
แมงดาโอ้ วันนี้คลื่นโตนะครับดูครับสังเกตดูนะครับด้าน
ได้มาไม่เยอะ
ด้านนู้นเนี่ยจะมีแบบคลื่นมรสุมนะครับ
อ่า
ลมเขาเรียกว่าคลื่นโต
อ่า แล้วอากาศมันไม่ค่อยดีนะถึงว่าไม่ได้เอามาเยอะเกิน
อากาศไม่ค่อยดี อ๋อ ทะเลดำปี๋เลยนะครับ เพราะเป็นช่วงมรสุมนะครับของทุกปีนะ
ค่ะ นะ นาอันนี้ให้ลุงเหน่งค่ะลูก
นะครับแต่ก็ไม่ ไม่มีผลกระทบอะไรกับ อ่า บรรยากาศในการขายสักเท่าไรนะครับ ก็ยังขายกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแต่ละร้านนะครับ
จ้ะ
ร้านส้มตำยำเจ๊เล็ก
อ่านะไป
ก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ไป
นี่มาพิสูจน์ดูหน้าตู้ก่อนเหลืออะไรบ้างนะ นี่ครับโอ้โฮ <laughs> มีมาเยอะแล้วนะ
ค่ะมีไม่เยอะ
นาน นาน ๆ จะเห็นแบบของขายหมดเกลี้ยงแบบนี้นะ
ค่ะนะ
นะครับ กับบรรยากาศที่ยังไม่ถึงมืดค่ำเลยนะครับ
จ้ะ เนี่ย
นี่ครับ เมนูก็มีเหมือนเดิมนะครับ หลากหลายเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เขาบอกว่าไม่มี
เนี่ยคุณโจดูของไม่เยอะเกินหรอก
แมงดานะ อืม กำลังจะขยับ
ใช่ค่ะ
ปรับแต่งนะครับ
เนี่ย ไม่มีอะไรมาก
<laughs>
อ่า เนี่ยคุณโจดู
โอ้โฮ เหลือแค่นี้เนาะ
ของมันมีไม่เยอะใช่ค่ะ
ของมีไม่เยอะเนาะ
ก็เอามาพอประมาณเห็นว่าเหมือนมันมีมรสุมนะคะคุณโจ
อ๋อ
นะ
จริง ๆ ถนนคนเดินนี่มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ แต่พรุ่งนี้จัดเต็มไหมพรุ่งนี้?
ใช่ต้องเต็มกว่านี้เพราะว่าของจะมาพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อของมาพรุ่งนี้ด้วยนะ
จ้ะ
อา ใครชม
แซลมอนมาก็หมด
คลิป
เสร็จแล้วน้อยนา
แซลมอนก็หมด
ไม่ต้อง เอาประกอบไปถุงน้อยนาเลยคุณลูกค้าดูกันนะคะ สั่งไปแล้วหรือยังคะจ้ะคิวไม่เยอะหรอกจ้ะเพราะว่านี่หนูก็น่าจะยำไม่ถึงทุ่มครึ่งก็หมดแล้วละค่ะฮะคุณลูกค้าจะทานอะไรอะคะจ้ะทานอะไรดีอะลูก ดูหน้าตู้ดีกว่าเดี๋ยวหนูเอาใจ
มีอยู่ครับ
ไข่แดงเหรอคะ ไข่กับข้าวโพดแค่นั้นปลาร้าไม่ปลาร้าคะ ได้เผ็ดพอดีกุ้งสดนะคะจ้ะจะเผ็ดไปหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ อร่อยแซ่บมาจากสัตหีบนะฮะ
ดูดูคุณโจ ได้อยู่ในกล้องมาแล้วนะเนี่ย
อร่อยแซ่บนะฮะ
อ่ะ
โหจันทบุรีก็มา สัตหีบก็มาจันทบุรีก็มานะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ดูในคลิปดูในคลิปเหรอฮะ ติดตามในคลิป อ๋อ ติดตามในคลิปนะฮะ SunitJo SunitJo เหรอครับ ไม่ใช่ฮะปักหลัก Channel ฮะ
เออช่องพันธนัน
ทันชนันนะ อ๋อ ไม่ได้ไปแล้วครับ กลับมาแล้วฮะ
คุณคุณโจอะเหรอ คุณโจเขาเขาไวเขาทัน
เขาทัน <laughs> เขารู้มากใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พูดสักหน่อยฮะ
ครับ FC นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ เอฟซีหนู
<laughs> FC
กุ้งสดจากไข่แดง แล้วก็ข้าวโพดอย่างเดียวหนูยำให้เลยนะ
จันทบุรี อ๋อ FC จันทบุรีมา สัตหีบก็มา โอ้ เป็น เป็นร้อยกว่าเอ้ย กี่ร้อยโลเอ่ยโอ้ น่า
หลายอยู่คุณโจ
เจ็ดแปดร้อยโล
ดูคุณแม่ จ๋า ได้สิคะคุณแม่อ่ะ
หนูหนูหนูถ่ายให้แม่
กุ้งกุ้งแห้งกับถั่วอ่ะ
กิโลนะมาหา
จ้าขอบพระคุณนะคะ คุณแม่เดี๋ยวหนูถอดรองเท้าให้
จากจันทบุรีจากจันทบุรีหนูถ่ายให้แม่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จ้า ได้จ้ะเดี๋ยวหนูถอดรองเท้าให้เตี้ยๆก่อน
ลูกลูกเล็กเปิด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 
หนูติดเก็บไว้อะคุณแม่หนูขอโทษจริงๆ แมสมันชอบขยับขอบคุณนะคะ คุณแม่ระวังลื่นนะคะ มาช่วยด้วย คุณแม่เดี๋ยวหนูรีบเอาใจนะคะจ้ะเดี๋ยวรอนานจ้ะคุณแม่แม่ของแป้วแล้วค่ะ แล้วก็ ตอนนี้มีไข่ปลาหมึก
งาน
คุณโจใช่ไหมทีแรกตู้เต็มนะไม่ได้เอาปูม้ามาใส่ตู้
เหรอ
เนี่ย จะขยับไม่ได้ขยับแล้วแหละ
มีปูม้าเอายำต่างหาก
ค่ะ
ปูม้า
จากคุณแม่ ค่ะ ของหนูเป็นปูม้าสดนะคะ ปูม้าสุกหนูหมดไปแล้วนะคะ คุณแม่ ได้ค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ
อือฮึ
โอ้เอามาทำไมไม่รู้คุณเล็ก
อือฮึ
ขอให้คุณเล็กรวยๆ
อือฮึ
ไม่ได้มานานแล้วก็เลย
ค่ะ จ้ะนาดูแลสวัสดีคุณเล็กยังขอให้คุณเล็กรวยๆ คุณสุนิจโจรวยๆ
ครับขอบคุณครับ
นะ
โอ้โหขายดีเหมือนเดิมนะคะเจ๊เล็ก
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
จ้ะ
จะหมดแล้ว
จ้ะปู
SunitJo เหลวไหลไปซะตั้งนานเนี่ยทิ้งเจ๊เล็กไป
คุณแม่คะหนูแนะคุณแม่ทานเซ็ตรวมทะเลเลยร้อยเดียวไม่แพงหอยแครงปูม้ากุ้งสดไข่นางรมร้อยเดียวค่ะหนูจานตัวแล้วก็รวมทะเลสดหนึ่งอ่ะอันนี้ยำปูม้าสองตัวน้อยหน่าชุดนี้นะอ่าคุณเล็กตามสบายนะคะ
โหไข่หมึกสุด
จ้าแป้วไปเยอะ คุณโจ พอเรามองอากาศไม่ค่อยดี
ครับ
เราจะรีบมารีบขาย
อืม รีบไปใช้เงิน
จ้าคุณแม่คะ
ปลาร้าก็จะหมด
ถ้าคุณแม่รอมีถึงสิบห้านาทีแล้วคุณแม่จะเดินเล่นรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวหนูทำแยกน้ำไว้ให้ไหม
ว่าจะเอาอะไรกันอีก
ได้ค่ะ
ก็หนูไม่เอาปลาร้า
ค่ะลาบไม่ต้องใส่
ไข่แดงเอานี้
จ้ะจ้ะ
หนู
ได้ได้
ก็เขาไม่เอาเขาไม่กินดิบอะลูก
อ๋อ
เอาอีกชุดหนึ่ง
ได้ เดี๋ยวหนูรวมสุกให้เป็นไข่หมึกกุ้ง เดี๋ยวหนูใส่ไข่ปูให้ด้วยทำทำไปแค่ทำไปแค่สองร้อยพอจ้ะได้จ้ะ เดี๋ยวหนูดูแลให้นะคะ คุณแม่
เมื่อวานให้ปลาหลังมาเหรอ
ไม่มา
อ๋อไม่ได้มา
จ้ะ
โอ้ลุงโจยังไงลุงโจไปเหลวไหลตั้งนานอ่ะ
อ๋อเขารู้แล้วครับ
คุณเล็กได้ไปด้วยหรือเปล่าอะคะ
ไปตามอย่างเดียวค่ะไปตามจับทีหลังค่ะ ไม่ได้ไปด้วยก็เพราะไม่ได้ไปด้วยไงคะ
แล้วมีอะไรให้ถ่ายกันเนี่ยคะ
ไม่มีอะไร
นะน่าถามช่องคุณเล็กนะ แล้วเดี๋ยวเราเลิกติดตามคุณโจมาติดตามคุณเล็ก น้อยหนาแยกบ้านสิลูกร้อยยี่หนึ่งร้อยสองแปดนะที่แยกจ่ายร้อยยี่อะน้อยนาร้อยหนึ่งนะคุณเล็กทานอะไรไหมคะอืมอุ๊ยกลนคก
ฝั่งนู้นมีแล้ว คนครบคนครบ
เสียว
โอ้เผ็ดใช่ไหม
คุณเล็กชื่อคุณเล็ก ชื่อช่องอะไรอะคะ
อ๋อจันทิมาค่ะ จันทิมาท
จันทิมาทราเวล
จ้า
ภาษาอังกฤษ
ตั้งแต่ตามติดคุณโจนี่ก็เลยทำยาวเลยเจ๊เลย
จันทิมาทราเวล
ก็ดีดีนะคะ คนติดตาม
ทำยาวเลย
อ่า คุณเล็กคะ คนติดตามทันช่องดังหรือยังเอ่ย
อ๋อ เดี๋ยวจะทันแล้วเนี่ยเนี่ยเพราะเขาเพราะว่ายอดเขาลดลงมาเยอะเลย ตั้งแต่ไปอยู่นู่น
สูงสุดโอ้โห เยอะคุณโจ
ครับ
ก็เลยไปกอบกู้กลับมาค่ะเจ๊เล็ก
จ้าเนาะหน้าหน้าเกาะกู้อยู่อะค่ะนะ
ว่าจะปล่อยให้เน่าอยู่ที่นู่นแล้วก็เออสงสาร
แล้วมี เหมือนมันมีพายุคุณเล็กดูทะเลสิเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
หนูเอาของมาแบบว่า คือไม่ให้ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยเวลามาช่วยอะนะคะ
อืม
ลูก ลูกใส่ถ้วยใส่ถุงจ้ะข้าวโพดมะม่วงไหลบัวลูกข้าวโพดอย่างเดียวเหรอจ้ะแป๊บเดียวนะลูกนะกุ้งสุกนางรมหนูยังไม่ได้หวัดดีช่องคุณเล็กเลยอะ
โอ้ไม่เป็นไร
นางลม
เอาตอนว่างๆก่อนก็ได้
จ้ะใช่ลูกไข่ปูหอยแครงคุณเล็กหนูสวัสดีช่องคุณเล็กคือ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ เจเล็กนะคะ
ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องจันทิมารีสอร์ทด้วยนะคะ
เป็นที่มา Power Channel ค่ะ
จันทิมาทราเวล
วันนี้มาหมดแล้วนะคะ ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
ช่องจันทิมารีสอร์ท
ได้เหมือนกันค่ะถ้า search จันทิมารีสอร์ทก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ แล้วขึ้นนะคะ
ค่ะ
คุณโจเชื่อไหมว่าเหนื่อยตรุษจีนยังไม่หายเลยนะคุณเล็ก
ขายดีเลยเหรอตุจีน
ขายดีเลยใช่ไหมคะ
มากมากกว่าปีใหม่คุณโจคุณเล็กติดเพลงนะ
โอ้โห ไม่ติดไม่ติดไม่เป็นไรครับ
นะเหมือนติดเพลง
ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ SunitJoTravel Channel YouTube ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มาครบแล้วนะกุ้งสุกนาง ลมไข่ปูหอยแครงแมงภู่ปูจืดนะ
กดติดตามด้วยนะครับร้านส้มตำยำเจ๊เล็กประจวบฮะ
เพลงไงนะเพลงร้องเพลงนะ คุณเล็กแล้วให้หนูเลี้ยงน้ำบ้างไหมอะ
หมดตู้เลยนะฮะหมดตู้เลยขายดิบขายดีนะฮะวันนี้นะฮะ
โอ้ไม่ค่ะไม่เป็นไร พี่เล็กฝากของ
วันนั้น
ก็คลิปสั้นๆนะฮะ
ไปให้เล็กอยู่ประจำมาพี่โจเอาไปให้อยู่เรื่อย
เนี่ยหนูจะว่าอยู่แมงดาแน่นไหม
สวัสดีครับ
แมงดาแน่นดีเนาะ
ใช่แน่นค่ะ